สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ ทรงมือสอด ใส่ชุด PCP หลอด 38 มิลนะครับ ค้อน 20 ค้อนเหลี่ยม 20 มิลนะครับ เป็นวาล์วดับเพลิงนะครับ วาล์วเยอรมัน เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ พร้อมขอบไกอลูสีเงิน ทรงมือสอดรองแก้มสองข้างนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูคลิปจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากครับ ลองทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ ราคาเบาๆครับ
Niggas in my grill tryna phase me.